อันนี้อีกก้อนหนึ่งนะครับ ขี้หมาเสียงหมาเห่าผมมาลักขี้หมา นี่นะครับ เดี๋ยวผมจะเอาไปกินให้ดู ขอขี้หน่อยนะเว้ยพวก จะเจอกันที่ญี่ปุ่น ถ้าผมพลาด ผมยอมเลียตูดแมวให้ดูเลยครับ นี่ผมจะกินสดๆให้ดูเลย ตามคำพูดฝากไปถึงพี่นาบิลด้วยนะครับ
แฟนมวยคุ้มค่ารอดูอย่างจริงๆเลยคุณผู้ชมสำหรับนาบิลอานานย่องนักชกอีกคนหนึ่งนะคุณผู้ชมที่ต้องบอกว่าโชว์เพลงหมัดเนี่ยมามาหลายไฟท์เหมือนกันสำหรับรายการ ONE Championship ต้องบอกว่านาบิลอานานคนนี้เนี่ยคุณผู้ชมสูงยาวเข่าดีและต้องบอกว่าเพลงมวยเนี่ยไม่ธรรมดาล่าสุดคุณผู้ชมมีการชนะนิโก้นะฮะเรียกว่าน็อกเนี่ยตั้งแต่ยกแรกแน่นอนว่าได้แชมป์คุณผู้ชมก็คือ ONE Championship และต้องบอกว่าเป็นรุ่นแบนตัมเวทแบบเฉพาะกาลนะคุณผู้ชมเนื่องจากว่าพอชกชนะเนี่ยนาบิลได้โอกาสชิงแชมป์โลกและแน่นอนว่าพอนาบิลชนะ คนไปมองถึงอีกไฟต์หนึ่งแล้วคุณผู้ชมและเชื่อว่าตอนนี้เนี่ยใจจดใจจ่ออยากจะชมจริงๆระหว่างนาบิลอานานกับซุปเปอร์เล็กแน่นอนว่าโหถ้าชกกัน มัน มันแน่ๆและคนดูเชื่อว่าต้องเกาะขอบเวทีเกาะขอบแบบตาไม่กระพริบปิ๊บปิ๊บปิ๊บเลยคุณผู้ชมเนื่องจากว่านาบิลเนี่ยลีลาเพลงแข้งหรือว่าลีลาเพลงหมัดไม่ธรรมดาแต่พอเจอกับซุปเปอร์เล็กแน่นอนว่าเป็นถึงชิงเป็นถึงแชมป์โลกดีกรีไม่ธรรมดาและเชื่อว่าจะไม่ยอมให้นาบิลอานานเนี่ยง่ายๆคุณผู้ชม แน่นอนว่าควันหลงมันมีฮะสำหรับการชกของนาบิลอานานที่มีการชนะไปได้ในรุ่นแบนตัมเวทของรุ่นเขาเนี่ยคุณผู้ชม แน่นอนว่ามันมีคอนเทนต์ มีหนุ่มไรเดอร์คนหนึ่งฮะต้องบอกว่าตอนนี้เนี่ยเป็นที่พูดถึงในโลกโซเชียลคุณกันจอมพลังก็เอ่ยถึงคุณแท็กภรัณยูก็เอ่ยถึง เนื่องจากว่าเจ้าตัวเนี่ย ไปลั่นวาจาไว้ฮะว่าหากว่านาบิลอานานคนนี้เนี่ยสามารถคว้าแชมป์สำเร็จที่เป็นแชมป์เฉพาะกาลเนี่ยผู้ชม จะยอมกินอุนจิสุนัข คนก็ทวงถามฮะคุณแท็กเนี่ยก็บุกไปถามเลยว่าจะกินกี่โมงกล้ากินหรือเปล่าจะกินแห้งหรือจะกินสด ต้องบอกว่าหนุ่มคนนี้คนจริงฮะ หนุ่มคนนี้คนจริงไม่ทำให้ผิดหวังเพราะนาบิลชนะแล้ว ก็ต้องพูดตามคำที่ตัวเองเนี่ยท้าไว้ว่าหากชนะเนี่ยนาบิลอะตัวเองจะกินขี้หมา และก็กินจริงๆคุณผู้ชมต้องบอกว่าขมคอแทนแบบนี้เขาเรียกอะไรนะแกว่งปากหาขี้หรือเปล่าหรือว่าแกว่งปากหาอุนจิเนื่องจากว่าไปท้าทายไว้นาบิลเขาทำสำเร็จ หนุ่มคนนี้ก็เลยตัดสินใจนะผู้ชมเรียกว่ายอมกินแล้วต้องบอกว่าคลิปของเขาเห็นแล้วก็ เฮ้ยขนลุกนะขมคออดที่จะขมคอแทนไม่ได้เพราะขี้หมาเนี่ยที่เจ้าตัวกินเนี่ยผู้ชมหรือว่าอุนจิน้องสุนัขเนี่ย ดีนะแกเลือกแห้ง ถ้าแกเลือกเปียกเนี่ยโหกลัวว่าเลือกไปแล้วมันจะติดฟันแห้งนี่ก็ลำบากแล้วขมคอแทนแล้วซึ่งนอกจากว่าหลังจากที่เจ้าตัวเนี่ยได้มีการกินไปเนี่ยคุณผู้ชม แน่นอนว่า ได้รับเสียงชื่นชมเนี่ยเป็นจำนวนมากคุณกันจอมพลังก็รับรู้แล้ว คุณแท็กพลันยูเนี่ยบุกเข้าไปคอมเมนต์ถึงคลิปต้นทางเลยนะคุณผู้ชมบอกว่าเยี่ยมมากไอ้หนุ่ม คำไหนคำนั้นอันนี้เนี่ยคนจริงไม่อ่อนดอยโอ้โหตอนนี้มันมีประเด็นเรื่องคำว่าอ่อนดอยกันอยู่สำหรับคุณแท็กพลันยูแน่นอนว่าเรื่องนี้ หนุ่มไรเดอร์คนนี้ได้รับคำชื่นชมเป็นจำนวนมากคุณผู้ชมว่ากล้าท้าก็ต้องกล้าทำ กล้าพูดก็ต้องกล้ายอมรับ กินนะคุณผู้ชมขี้หมาแห้งโอ้โหงานนี้เนี่ยนาบิลอานานเนี่ยวางงานหรือเปล่าแต่ต้องบอกว่าเรื่องนี้นับถือใจหนุ่มคนนี้จริงๆเราลองไปดูคลิปกินขี้หมาแห้งดูหน่อยฮะ อ่านี่ก็เป็นคลิปของหนุ่มคนนี้นะผู้ชมเรียกว่าใจถึงพึ่งได้พูดคำไหนคำนั้นยอมกินอุนจิสุนัขแม้จะแห้งก็ไม่เป็นไรถือว่ารักษาคำพูดตัวเองทีนี้คุณผู้ชมเรามาปิดท้ายกันที่เรื่องของนาบิลอานานเชื่อว่าตอนนี้เนี่ยโปรโมเตอร์เจ้าของรายการเนี่ยโอ้โห เขาเรียกว่ากัดฟันแล้วอะอยากจะเห็นแล้วนะผู้ชมสำหรับนาบิลอานานและก็ทางด้านของซุปเปอร์เล็กแน่นอนว่าแมตช์นี้ สมศักดิ์ศรีแน่นอนนะผู้ชมแล้วก็สมการรอคอยแน่นอนเนื่องจากว่าโหกว่าจะได้สิทธิ์มาชิงเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายสำหรับนาบิลอานานอายุเพียงแค่ยี่สิบปีนะผู้ชมแต่ต้องบอกว่าลีลาท่าทางการชกเนี่ย เกินอายุไปมาก หุ่นก็ดีลีลาก็เด็ดนิโคโดนมาแล้วงานนี้ต้องบอกว่ารอติดตามจริงๆนะผู้ชมระหว่างไฟหยุดโลกอีกไฟหนึ่งก็ว่าได้สำหรับนาบิลอานานและก็ทางด้านของซุปเปอร์เล็กต้องดูว่าน่าจะติดตามเนี่ยสนใจขนาดไหนแววแม่ว่าว่าอาจจะเร็วๆนี้ด้วยนะคุณผู้ชมสำหรับคู่นี้ก็ต้องรอติดตามกันต่อฮะ
หมาจริงๆนะครับนี่นะครับผมจะเก็บไป นี่นะครับขี้หมานะครับเนี่ย นี่ครับใช่ไหมเนี่ย นี่นะครับเศษมันขี้หมา อันนี้อีกก้อนหนึ่งนะครับ ขี้หมาเสียงหมาเห่าผมมาลักขี้หมา นี่นะครับ เดี๋ยวผมจะเอาไปกินให้ดู ขอขี้หน่อยนะเว้ยพวกไม่ว่ากันนะ ผมมาทำตามสัญญาที่พูดไว้ครับ คำไหนคำนั้น รอบนี้ผมอาจจะพลาดแต่ถ้ารอบหน้าผมพลาด ที่จะเจอกันที่ญี่ปุ่นถ้าผมพลาด ผมยอมเลียตูดแมวให้ดูเลยครับ นี่ผมจะกินสดๆให้ดูเลย ตามคำพูดฝากไปถึงพี่นาบิลด้วยนะครับ
<coughs> ก็ขอบคุณทุกคนนะครับผมเอ่อทุกคนที่เชียร์ทุกคนที่ให้กำลังใจครับ ขอบคุณทุกคนมากๆจริง ความสำเร็จอยู่ที่ไหล่ขวาผมแล้ว แล้วก็ ไม่มีอะไรจะพูดครับผม แล้วก็ผมผมดีใจมากๆครับผมที่ทุกคนให้กำลังใจแล้วก็ ไม่รู้จะพูดอะไรครับ สำหรับคนที่ พูดอะไรไว้ก็ทำด้วยนะครับผม ไอ คนที่บอกว่าถ้านาบิลชนะ ผมยอมทำนู่น ผมยอมทำนี่เลย ทำด้วยนะครับ ทำตามที่พูดไว้ด้วยนะครับ แล้วก็ ผมรู้ว่า ผมแพ้ ก็มีคนว่าผม ผมชนะ ก็น่าจะมีคนว่าผมอยู่ดี ว่าผมสูงผมขี้โกง ไม่เป็นไรครับ ดูที่ไหล่ผม ดูความ สะท้อนแสง ดูผมทำสำเร็จ ผมขอบคุณทุกคนที่ให้กำลังใจผม ผมชนะ คนที่ให้กำลังใจผมก็ชนะไปกับผมครับ ขอบคุณมากๆครับผมไม่มีอะไรจะพูดมากกว่านี้ละ ขอบคุณมากจริงๆครับ
ไทยนิวส์สื่อออนไลน์คุณภาพ คุณผู้ชมสามารถติดตามไลฟ์สไตล์นะต้องบอกว่ามีทั้งคลิปดีๆ สถานการณ์ข่าวร้อนไม่ว่าจะเป็นสัตว์เลี้ยงน่ารักเนี่ยไทยนิวส์ของเราเนี่ยรวบรวมไว้หมดเลยนะคุณผู้ชมสามารถติดตามคลิปดีๆทั้งหมดเนี่ยได้ที่ไทยนิวส์ออนไลน์ครับ